ค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มก็จะมาทำปลาทูเค็มนะคะ นี่ปลาทูเค็มหน้าตาแบบนี้ จะทอดหรือว่าจะห่อใบตองแล้วปิ้งก็ได้ตามแต่จะชอบนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ก็มาเอาไส้ปลาออกกัน มันก็จะดึงตรงเหงือกเลย ดึงเหงือกปุ๊บให้ไส้มันออกมา ปลาทูนะคะที่ล้างสะอาดดีแล้ว แล้วก็เอาไส้ออกแล้วนะคะ แล้วก็มาซับน้ำให้แห้งก่อน ซับน้ำให้แห้งนะคะ แล้วก็อุ้ยแม่ เช็ดนิดก่อน แม่อยากจะใส่ ซีอิ๊วขาวไปด้วยนะคะ นิดหน่อย ทาซีอิ๊วขาวไปนิดนึง เสร็จปุ๊บก็เกลือค่ะ ถ้ามีเกลือเม็ดใช้เกลือเม็ดนะคะ แหม่มไม่มีเกลือเม็ดเลยแหม่มใช้เกลือป่น ก็ทาก่อน แหม่มจะยัดไปข้างในด้วยนะคะ นิดหน่อย ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้ายัดไปข้างในเยอะเนี่ย เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน ไปนิดหน่อย แบบนี้นะคะ ทา นี่นะคะ ทาเกลือ ด้านนี้ทาเยอะๆเลย เดี๋ยวเกลือมันจะไปรัดเนื้อปลานะคะ ดูดน้ำจากตัวปลาออกมาให้แห้ง แบบนี้นะคะ แล้วแหม่มก็จะ นี่ค่ะ ใส่อันนี้ ใครจะมีตะแกรงก็เอาตะแกรงรองก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า เวลาที่ทำเนี่ย เดี๋ยวน้ำในตัวปลามันต้องหล่นออกมานะคะ ถ้าเราไม่ระบายอ่ะ มันก็เหมือนว่าเกลือจะไปดองเนื้อปลานะคะ มันก็จะทำให้ปลาเค็ม เพราะฉะนั้นเลยก็เลยทำแบบนี้ น้ำมันจะได้ตกลงไปข้างล่าง ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรมาคุมกันแมลงวันไว้ด้วยนะคะ พักไว้ ตอนนี้แหม่มทำสักประมาณตอนเที่ยง เดี๋ยวจะแช่ไว้1วันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยงแหม่มก็จะมาทอดกินกัน แบบนี้นะคะ ก็มาดูปลาทูที่เราทำกันไว้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมว่า ให้ดูน้ำก่อนนะคะ น้ำข้างล่างเห็นไหม เขาจะ น้ำเกลือนะคะ ข้างล่างเขาจะไหลออกมาแบบนี้ แล้วเนื้อปลาเนี่ยนะคะ แข็งเลยอะ เนื้อปลาก็จะแข็งๆนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่กินก็เอาเกลือออก ใส่ ตู้เย็นไว้ทานวันหลังก็ได้นะคะ ถ้าไม่อยากให้เค็มมากก็ล้างเกลือออกนะคะ เขาจะได้หยุดเค็มนะคะ นี่ ก็ ซับให้แห้งนะคะ ล้างน้ำซับให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทอดกันค่ะ ต่อหางนิดนึง <laughs> หางหลุด เสร็จปุ๊บก็ มะนาว วางไป หอมแดงซอย วางไป พริกซอย วางไป ได้พริกสดด้วยนะ ไปเก็บมาจากสวน พึบพึบ แล้วก็ พริกแห้งค่ะ หลังพริกแห้งนิดนึง ได้แล้วปลาทูเค็ม นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ปลาทูเค็ม เห็นข้างหน้าไหม นี่ เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ